สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พามากินขนมจีนน้ำยาป่านะคะ <laughs> เพื่อนๆก็เป็นน้ำยาจากร้านรุ่งอรุณขนมจีนขายอยู่ที่ตลาดนัด ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะจันทร์กับพุธขายที่ตลาดนัดตึกไทยประการอังคารพฤหัสเสาร์ขายที่ตลาดนัดหนองแปดนะคะถ้าใครที่อยู่ใกล้ก็มาอุดหนุนได้นะคะทุกคน วันนี้ก็จะมีผัก ลืมผัวค่ะเป็นชื่อของเขาจริงๆนะคะเพื่อนๆชื่อว่าผักลืมผัว คือคนโบราณบอกว่าอร่อยมากจนกินลืมเอาไว้ให้ผัว <laughs> กินหมดนะคะเพื่อนๆอร่อยมาก แล้วก็มีแครอทนะคะแล้วก็มี ผักขาจากพี่น้องแล้วก็มี ถั่วค่ะแล้วก็มี เขือต้มค่ะแล้วก็ ถั่วพู น้ำลายไหลละหิวข้าว <laughs> กินกับไข่ต้มนะคะเพื่อนๆมาจ้าแซ่บๆค่ะพี่น้อง เอาเลยนะคะ ใช้มือเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆไม่ถือสาไม่ว่ากันนะคะ วันนี้วันหยุดนะคะเพื่อนๆวันศุกร์นะป้าจะหยุดทุกวันศุกร์กับวัน อาทิตย์นะคะ อืมเด็ด คำแรกก็รู้แล้วนะคะ ถ้าอร่อยคำแรกก็อร่อยเลยนะคะเพื่อนๆ โต๊ะป้าโยกได้นะคะ อืม อืม ถั่วพู อ่อนมากค่ะ อืม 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 ของแซ่บค่ะทุกคน ป้ากินอะไรป้าก็ต้องนึกถึงเขาอะ เพราะว่าชอบนะคะ อืม อืม อร่อยมาก อืม แซ่บหลายค่ะ อืม เข้ากันดี แครอทกรอบๆค่ะทุกคน หวานกรอบ อร่อย อืม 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 เด็ดไม่ขาด อืม อร่อยค่ะ หวานอ่ะทุกคน ไข่ อืม โปรตีน โต๊ะโยกได้ค่ะ อืม ชอบหลาย อืม ขาไก่ค่ะ ใครอยู่ใกล้บุรีรัมย์นะคะเพื่อนๆผ่านไปก็แวะอุดหนุนได้นะคะ แม่ค้าตลาดนัดคลองถมนะคะเพื่อนๆขายขนมจีนน้ำยานะคะ อืม อืม อร่อย มาค่ะเพื่อนๆพี่ๆค่ะ แซ่บด้วยกันค่ะ อืม เพื่อนๆคงคิดว่า เอ๊ะทำไมเห็นป้าถ่ายคลิปแค่แต่กินน้ำยาป่านะคะเพื่อนๆ คือป้าชอบกินน้ำยาป่า กะทิก็อร่อยนะคะ แต่ว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวนะเพื่อน ป้านึกอยากกินน้ำยาป่า อืม ห้าบาท อืม ฝนจะตกค่ะ อันนี้ จะเกิดตามนาข้าวนะคะเพื่อน ตามคันนานะคะเพื่อน ชื่อว่าผักลืมผัวนะคะ เป็นผัก เอ่อที่คนชนบทหรือคนอีสานจะรู้จักดีนะคะเพื่อน กินกับส้มตำก็สุดยอดนะคะ ถ้าเป็นคนสุรินทร์บุรีรัมย์เขาก็จะกินกับ จระโดงนะคะ ที่ลิซ่าชอบกินนะคะ ก็เป็นน้ำพริกกะทินะคะทุกคน อืม ลืมผัว อร่อยอย่างนี้นี่เองนะ ไม่น่าเขาถึงกินแล้วลืมผัวนะคะ ไม่เหลือไว้ให้ผัวกิน อืม อืม ชอบมาก อือหือ อืม อืม ก็ต้องขอตัวลานะคะทุกคน ถ้าไปกินที่ร้านนะคะเพื่อนๆ คือ จะได้บรรยากาศคลองถมแล้วก็ กินน้ำยาร้อนๆจากเตานะคะเพื่อนๆแล้วมีผัก มากมายหลายอย่างเป็นสิบๆอย่างนะ เพื่อนๆก็จะได้อรรถรสในการกินนะคะเพื่อนๆถ้าใครที่อยู่บุรีรัมย์หรือใกล้เคียงก็ไปอุดหนุนร้านรุ่งอรุณขนมจีนได้นะคะเพื่อนๆ ก็จะขายส่งน้ำยาก็จะมีน้ำยากะทิน้ำยาป่านะคะ ก็ ธรรมดาก็สามสิบห้าพิเศษก็สี่สิบห้านะคะเพื่อนๆ ก็ วันนี้ก็ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะถ้าชอบช่องรุ่งอรุณขนมจีนก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายนะคะ